สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าบนโลกออนไลน์นั้นมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการวาดภาพของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแล้วก็นำไปประมูลนะครับได้เงินมาจำนวนสามล้านกว่าบาทต่อมานั้นเนี่ยครับก็เลยกลายเป็นประเด็นเมื่อมีคนไปตรวจสอบพบว่าเป็นการลอกผลงาน แล้วก็แฮชแท็กเนี่ยนะครับลอกผลงานโผล่ติดเทรนด์ Twitter ภาพดังกล่าวนั้นเนี่ยครับก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่านายธนาธรนั้นเนี่ยไปลอกงานของศิลปินชาวต่างชาติมา แม้ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับ ทางด้านเจ้าของผลงานโผล่ออกมาคอมเมนต์ชื่นชมนายธนาธรแล้วก็ยินดีที่ภาพวาดนี้นำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ แต่ก็ยังมีประเด็นที่สังคมนั้นวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความไม่เหมาะสมซึ่งก่อนหน้านี้นายธนาธรนั้นไม่ได้เขียนไปขอเจ้าของผลงานก่อนแต่เมื่อเกิดเรื่องเนี่ยนะครับถึงได้เขียนไปชี้แจงอีกทั้งประเด็นเรื่องลิขสิทธิ์นั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ซึ่ง นายธนาธรควรจะต้องทำเป็นแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ ที่ ให้การสนับสนุนตัวนายธนาธรรวมถึงพรรคก้าวไกลและก็คณะก้าวหน้า ปรากฏว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็กลายเป็นประเด็นร้อนเมื่อช่อพรรณิกาวานิช ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะก้าวหน้านั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อว่ากลุ่มคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์นายธนาธรด้วยการทวีตข้อความบอกว่า ว่างมากนักเหรอ พวกที่ปั่นเรื่องนี้ จนพอกระแสดราม่าจบก็มีคนที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยครับที่ช่อพรรณิกานั้นเนี่ยออกมาปกป้องนายธนาธร แล้วหลังจากนั้นปรากฏว่า บรรดากองเชียร์ แม้แต่บรรดากลุ่มสามนิ้วหรือว่ากลุ่มสามกีบนั้นเนี่ยครับ ก็ได้ออกมาต่อว่าต่อขานไปยังช่อพรรณิกาวานิชบอกว่าอะไรที่ผิดก็ต้องยอมรับบ้าง ไม่ใช่ปกป้องนายธนาธรไปเสียทุกเรื่องนะครับ ล่าสุดนั้นช่อพรรณิกาวานิชได้ทวีตข้อความระบุเป็นบทเรียนจริงๆว่าเรื่องลิขสิทธิ์ซับซ้อนแล้วก็มีความเชื่อหลายสายกว่าที่คิดขออภัยทุกท่านที่ช่อทวีตโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้ดีและเร็วๆนี้จะทำรายการคุยให้ชัดกับพรรณิกาว่าด้วยเรื่องความเห็นต่างมุมเรื่องลิขสิทธิ์สร้างบทสนทนาเรื่องนี้กันนะคะ งานนี้เนี่ยครับปรากฏว่าจากการที่ช่อออกมาขอโทษนั้นเนี่ยกลายเป็น ผู้ที่ใช้ โลกออนไลน์นั้นเนี่ยกลับเข้ามาต่อว่าช่อหนักมากยิ่งขึ้น นะฮะ คือ อย่างเช่นบอกว่ากรุณาเชิญพวกที่ออกมาเถียงเถียงปกป้องมาคุยกันด้วยนะเรื่องลิขสิทธิ์มันไม่ควรจะมีหลายความเชื่อหรือความเห็นต่างมุม คุณไปก๊อปปี้ผลงานคนอื่นเข้ามาเนี่ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันก็คือผิดลิขสิทธิ์นั่นเองไม่น่าจะเข้าใจอะไรยาก แค่เจ้าของเขาไม่เอาเรื่องเฉยๆนี่ฮะ มีอีกหลายข้อความนะครับที่เรียกว่าเข้ามาต่อว่าต่อขาน นอกจากเรื่องลิขสิทธิ์แล้วเนี่ยนะฮะมีคนเข้ามาบอกว่าช่อเองนั้นก็ต้องพิจารณาเรื่องการตีตราคนที่วิจารณ์ว่าเป็น ไอ โอ ด้วยสิ่งที่ควรทำก็คือการดึง ไอ โอ มาเป็นพวกไม่ใช่ผลักคนที่ควรจะเป็นพวกเนี่ยไปเป็น ไอ โอ นี่ฮะเรียกว่างานนี้ช่อโดนถล่มซ้ำเสียด้วยซ้ำหลังจากออกมาขอโทษเพราะอะไรอะไรที่ผ่านมานั้นก็จะเห็นว่า ช่อพรรณิการ์วานิชนั้นมักจะออกมาตอบโต้แทนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอยู่หลายครั้งหลายครา นะฮะก่อนหน้านี้เรื่องวัคซีนก็เช่นเดียวกัน คราวนี้เนี่ยนะปรากฏว่า บรรดาแนวร่วมนั้นเนี่ยเริ่มจะไม่ทนก็มาต่อว่าต่อขานคุณช่อ นี่ก็เป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้น บนโลกออนไลน์ บางสิ่งบางอย่างผิดก็ต้องยอมรับว่าผิด นะฮะอย่าได้เฉยเฉยเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ออนไลน์นั้นข้อมูลทุกคน เท่าเทียมทัน มันก็ทันกันหมดนะครับ นี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันครับ